ทำแล้วถ่วงแบบนี้เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ <Alexander. S 1> ชีเเยกไปตัดบอลมาได้ถ <c oughs> ่วงแบบนี้ต้องโดนลงโทษ๊บอื้อ <c oughs> ผู้ริสิตเห็นช่องแล้วให้นี่ปั๊บ <c oughs> แมสซี่ <c oughs> กับลูกยิงซิกเนเจอร์เอ้ย กันอีกแล้วนะคะสวยไหมคะสวยไหมคะทุกคนหมายถึงทีมค่ะสวยไหมคะนี่เดี๋ยวเจนให้ดูอะไรนะคะออดูตัวสำรองสิคะว้าว <Wow. S 1> ครบสมบูรณ์แบบฟูลเชลซีคะ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะไม่ใช่ของเจนคะ่ะเป็นของคุณเจนคะ่ะแต่เป็นของคุณเจนนะคะ อ่างงง,งใช่ไหมคะเป็น FC ที่เจนไปเช่า ID มาคะ่ะชื่อเหมือนเจนเลยคะ่ะ <P ambient sound> ค่ะ <P> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มพี่ปีเตอร์เช็คกับนา <P> ้าแลมพาดเลยะคะ่ะว่าดีสมคําล่ำลืลอหรือเปล่านะคะไปกันเลย <P> อื๊บปั๊มกด,ดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอจับคู่แป๊บหนึ่งนะคะเข้าไปส่องมั่งนะคะไปลุยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะเป็นฝั่งเจนได้เริ่มเขี่ยบอลก่อนนะคะบุกจากซ้ายไปขวาและฟอร์ดไปยัางบอลมาได้จะแทงให้เนม่าแต่ซูมายังมีความเร็วขืนให้ปีเตอร์เช็คซิว่าวางบอลยาวแต่คาบัก มองแย่งไว้ได้เจอลาดเนี่ยมาแทงให้แรดฟอร์ด<ต><ว>โอ้ยโดนเลยคะ่ะโดนนำไว้เลยค่ะตั้งแต่นาทีที่8อับราฮัมภูลิสิตภูลิสิต<ว>ให้ชิวเวลชิวเวล มาแล้วเปิดคุ้มงปั๊บอุ้ยติดน้ำหน้านะคะมาครับเซอเชียร์รามอส นำแล้วท่วงแบบนี้เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะชีเอกไปตัดบอลมาได้ท่วงแบบนี้ต้องโดนลงโทษอ,อื้ออื้อขอบ้างเข้าหมาแล้วนะคะ ยิงตีเสมอให้เชลซี <And S 1> เป็นห <that 's S 1> นึ่งประตู <certainly S 1> ต่อห <'s> นึ่งนะคะเนม่าเดอะบอยเละฟอร์ เมาสดักบอลได้ให้แลมพาดฮาเวตอับ,บราฮัมผูลิสิท์เห็นช่างแล้วให้นีปั๊ปบขออีกลูกนะคะขออีกลูกนะคะออดีใจครับเพื่อนๆดีใจกับเพื่อนๆหน่อยนะคะ ลาัมยิงประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งเป็นประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้นะคะปเ<ะ>จรอราล์มงให้แรดฟอร์ดเอ็มบัปเป้ เดอะบอยได้ปั่นของคเอ้ยเกือบนะคะเกือบบอลกระเชะเข้าทางเดอะบอยและฟอร์ดแต่ยังไม่ผ่านซูมาก เอ้ยยังไงยังไงปั๊บโอ้ยพี่เช็คกลับไว้ได้นะคะปิดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกค่ะ เป็นเจนนะคะนำไปสองประตูต่อหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปต่อข้างหลังกันเลยนะคะ <c oughs> มาว้าว <c oughs> เจอาลาอดลาโมดเดวิดเดอะบอยนี่มาเดวิดมาที่เดอะบอยเดอะบอยได้ลองปัน่นคค้ง ชิวเวลวางบอลยาวเมาส์พูลิสิตขืนให้เมาส์อับราฮัามฮยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยโอ้หยิงล่น,ย,นย,ยิงไม่ดีเลยค่ะ เจมส์วิ่งไปเอาบอลมาได้ให้ซูมาแลมพาร์ดชีเยกออกขวาให้ฮาเวตบอลติดเดอะบอยมาทางที่เลดฟอร์ดไหลต่อให้เนมา่าเฮ้ยสุดแล้วปับ๊บอุ้ยพี่เช็กช่วยชีวิตเจนไว้อีกแล้วนะคะมาก เชลซีเส the ียบอนบอลมาอยู่ที่เนมาแหลมผาดจิ้มบอลมาได้แต่เตะบอลยาวนะคะเสียบอลให้เจอลาดเอ้ยโดนไหมโดนโดนเลยโดนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวสำรองกันบ้างนะคะเดยเอาชิลูลงเอาโคเวสิดลงด้วยนะคะแล้วก็กองเต้ ไปต่อกันเลยค่ะมาลุยกันต่อเลยนะคะไม่รู้ว่าซูปเปอร์ซับอย่างชีลูจะช่วยเจนยิงประตูเพิ่มได้หรือเปล่านะคะ <c oughs> แมซี่เอ็มปาเป้แต่ยังไม่ผ่านซีวานะคะโคเวซิทจ่ายเสียแต่พูลิซิตไปเอาบอลคืนมาได้ชิลูพิงบอลให้มาที่ชีเยกแมซี่วางบอลยาวถึงเอมปาเป้ เปิดเรื่อยๆอุ๊ยป๊บชีลูพักอกแลมพลาด แต่ไม่ผ่านคาบักเอ้ยหลุดแล้วเฮ้ยยังไม่เข้านะคะมากมาก็ยังไม่เข้า เลดฟอร์ดดักบอลได้นีมาเฮ้ยเคียวไปเลยดีกว่ามสซี่ กับลูกยิงซ <for> ิกเนเจอร์เฮ้ยโอ้ยหมดเวลาการแข่งขันค่ะเฮ้ยเมื่อกี้เจนลุ้นมากเลยนะคะทุกคนหมดเวลาการแข่งขันค่ะเสมอไป2ประตูต่อสองนะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด s u b สไครต์ให้เจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัว,วลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย